ณ ดินแดนอันไกลโพ้น มียักษ์สาวนามว่ารัตติการ ผู้มีฤทธิ์เดชมากมาย อาศัยอยู่ในป่าลึกเพียงลำพัง แม้จะมีอำนาจและความร่ำรวยจากสมบัติที่สะสมมา แต่สิ่งหนึ่งที่นางปรารถนาคือความรัก นางเฝ้ามองมนุษย์ที่มีความสุขกับการใช้ชีวิตคู่ และริษยาในความงดงามของหญิงสาวชาววัง วันหนึ่ง รัตติการได้ยินข่าวว่า พระราชาแห่งอาณาจักรสุวรรณภูมิ พระนามว่าพระเจ้าจักรพรรดิภูวดล ทรงครองราชย์โดยลำพัง หลังจากที่พระมเหสีสิ้นพระชนม์ไปนานหลายปี นางจึงวางแผนที่จะเข้าไปในวัง เพื่อให้ได้พระราชามาเป็นคู่ครอง รัตติการใช้เวลาหลายเดือนในการรวบรวมเครื่องเซ่นไหว้และทำพิธีกรรมโบราณ เพื่อแปลงกายให้กลายเป็นหญิงสาวที่งดงามที่สุด นางเลือกที่จะมีผิวขาวดังหยกใส ผมดำยาวสลวยดุจแพรไหม ดวงตากลมโตเป็นประกายดังดวงดาว และริมฝีปากแดงระเรื่อดุจกลีบกุหลาบ ในค่ำคืนเดือนเพ็ญ นางแปลงกายเป็นสาวงามนามว่านวลนภา และแอบเข้าไปในงานเลี้ยงรื่นเริงของวัง โดยอ้างว่าเป็นธิดาของเจ้าเมืองห่างไกล ด้วยความงดงามเหนือใคร และกิริยามารยาทอันงามสง่า ทำให้ทุกคนในวังหลงไหล และเชื่อในตัวตนปลอมของนาง นวลนภาใช้มนต์เสน่ห์โบราณที่ได้มาจากตำราของยักษ์โบราณ ผสมลงในน้ำชาที่จะถวายแด่พระราชา เมื่อพระองค์ทรงดื่มน้ำชานั้น ก็ทรงตกอยู่ภายใต้มนต์ของนางทันที พระเจ้าจักรพรรดิภูวดลหลงไหลในความงามและกิริยาของนวลนภาอย่างไม่มีเหตุผล ถึงขนาดประกาศว่าจะทรงอภิเษกกับนางภายในเดือนเพ็ญถัดไป แต่ในวังยังมีผู้หนึ่งที่สังเกตเห็นความผิดปกติ นั่นคือหมอหลวงโกมล ผู้เฒ่าที่รับใช้ราชวงศ์มาหลายชั่วอายุคน ท่านสังเกตเห็นว่าในยามค่ำคืน เงาของนวลนภาที่ทอดยาวบนผนังวังนั้นมีรูปร่างเป็นยักษ์ และในคืนเดือนแรม นางมักจะหายตัวไปอย่างลึกลับ โดยอ้างว่าป่วยไข้ไม่สบาย หมอหลวงโกมลเริ่มสืบค้นตำราโบราณ และพบว่ามนต์เสน่ห์ที่นางใช้นั้นเป็นมนต์ดำต้องห้าม หากปล่อยให้พิธีอภิเษกสำเร็จ พระราชาจะตกเป็นทาสรักของนางตลอดกาล และอาณาจักรจะตกอยู่ภายใต้อำนาจของยักษ์ ท่านจึงต้องรีบหาทางถอนมนต์ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ด้วยความเป็นห่วงในความปลอดภัยของพระราชาและอาณาจักร หมอหลวงโกมลจึงรีบเข้าเฝ้าพระเจ้าจักรพรรดิภูวดลในยามรุ่งสาง ก่อนที่นวลนภาจะตื่นบรรทม ข้าแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท หมอหลวงโกมลคุกเข่าลงกราบทูล หม่อมฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องกราบทูล เกี่ยวกับนางนวลนภา ว่ามาสิท่านหมอ พระราชาตรัสด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อย พลางจิบน้ำชาที่มีมนต์เสน่ห์ผสมอยู่ นางนวลนภาไม่ใช่มนุษย์ พระเจ้าค่ะ นางเป็นยักษ์ที่แปลงกายมา และใช้มนต์ดำครอบงำพระองค์ พระราชาทรงหัวเราะลั่น ท่านหมอคงฝันไป นวลนภาเป็นสตรีที่งดงามที่สุดที่เราเคยพบจะเป็นยักษ์ได้อย่างไร แต่หม่อมฉันเห็นเงาของนางเป็นยักษ์ในยามค่ำคืนและนางหายตัวไปทุกคืนเดือนแรมหมอหลวงพยายามอธิบาย พอทีเจ้ากล้าดูหมิ่นคู่มั่นของเรา พระราชาทรงกลิ้ว หากเจ้ายังพูดจาใส่ร้ายนวลนภาอีก เราจะลงโทษเจ้าสถานหนัก หมอหลวงโกมลถอนหายใจอย่างหนักใจ ท่านรู้ดีว่าไม่มีทางที่จะทำให้พระราชาเชื่อได้ ตราบใดที่ยังอยู่ภายใต้มนต์เสน่ห์ท่านจึงตัดสินใจออกตามหาผู้ที่จะช่วยพิสูจน์ความจริงได้ ท่านเดินทางไปยังสำนักของอาจารย์ทิพย์พ่อมดผู้เฒ่าที่มีชื่อเสียงในการถอนมนต์ดำแต่ท่านก็พบว่าอาจารย์ทิพย์ล้มป่วยหนักจึงแนะนำให้ไปหาแม่หมอสายสมรศิษย์เอกที่อาศัยอยู่ในหุบเขาลึก การเดินทางไปยังหุบเขานั้นอันตรายแต่หมอหลวงโกมลก็ไม่ย่อท้อท่านใช้เวลา7 วัน 7 คืนเดินทางฝ่าป่าดงพงไพร จนในที่สุดก็พบกระท่อมเล็กๆของแม่หมอสายสมร แม่หมอสายสมรเป็นหญิงวัยกลางคนที่มีดวงตาคมกริบ นางฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความสนใจ เรื่องนี้ร้ายแรงกว่าที่ท่านคิด นางกล่าว มนต์เสน่ห์ที่ยักษ์ใช้นั้น ต้องใช้พลังชีวิตของผู้ถูกมนต์เป็นเชื้อเพลิงหากไม่รีบถอนมนต์พระราชาจะค่อยๆอ่อนแรงลงจนสิ้นพระชน แล้วเราจะทำอย่างไรดีหมอหลวงถามอย่างร้อนใจ ข้าจะช่วยท่าน แม่หมอสายสมรตอบ แต่ต้องใช้เวลาเตรียมตัวเพราะยักษ์ตนนี้มีพลังมาก เราต้องรวบรวมสมุนไพรวิเศษและทำพิธีกรรมบางอย่าง ในขณะเดียวกันที่พระราชวังนวลนภากำลังเร่งรัดให้มีพิธีอภิเษกเร็วขึ้น โดยอ้างว่าได้รับสารจากบิดาว่าต้องรีบกลับบ้านเมือง พระราชาทรงเห็นด้วยและประกาศจะจัดพิธีในอีก3 วัน หมอหลวงโกมลและแม่หมอสายสมรจึงต้องรีบเดินทางกลับวังพร้อมกับแผนการที่จะเปิดโปงความจริง แต่ระหว่างทางกลับพวกเขาก็พบว่า มีสมุนยักษ์คอยดักซุ่มอยู่ สมุนยักษ์3 ตนที่ดักซุ่มอยู่มีรูปร่างสูงใหญ่ผิวสีเขียวคล้ำดวงตาเรืองแสงในความมืด พวกมันกระโดดออกมาจากพุ่มไม้ใหญ่ส่งเสียงคำรามน่ากลัว ข้ารู้ว่าพวกเจ้าจะต้องมาทางนี้ เสียงแหบต่ำดังขึ้น ก่อนที่ร่างของยักษ์ตนที่สี่จะปรากฏ มันสวมชุดเกราะสีดำถือกระบองใหญ่ นางรัตติการส่งพวกข้ามาจัดการกับผู้ที่จะมาขัดขวางพิธีอภิเษก แม่หมอสายสมรก้าวออกมาข้างหน้า ชูคาถาอาคมที่เตรียมมา แต่พลังของนางนั้นไม่อาจต้านทานพลังของยักษ์ทั้งสี่ได้ คาถาป้องกันที่นางร่ายกลับแตกกระเจิงเมื่อปะทะกับกระบองของยักษ์หัวหน้า วิชาของเจ้ายังอ่อนนัก ยักษ์หัวเราะเสียงดัง เจ้าคิดว่าจะมาต่อกรกับพลังที่ได้รับจากนางรัตติการได้หรือ หมอหลวงโกมลพยายามปกป้องแม่หมอสายสมรแต่ก็ถูกยักษ์อีกตนผลักจนล้มลงสมุนไพรวิเศษที่เก็บมาหล่นกระจายย่ำแหลกไปกับพื้น พวกเราต้องหนีแม่หมอสายสมรตะโกนนางรีบดึงถุงผงวิเศษออกมาจากย่ามโยนลงพื้น ควันสีม่วงพวยพุ่งขึ้นปกคลุมบริเวณนั้น ในจังหวะที่ยักษ์เสียการมองเห็นชั่วครู่ แม่หมอสายสมรและหมอหลวงโกมล รีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึก พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆของยักษ์ไล่ตามมาพร้อมเสียงต้นไม้ที่ถูกถอนรากถอนโคน ไปทางนี้แม่หมอสายสมรชี้ไปยังถ้ำเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังน้ำตกทั้งสองรีบมุดเข้าไปในถ้ำ เมื่อเข้ามาในถ้ำพวกเขาพบว่าข้างในนั้นมีทางเดินที่ทอดยาว แสงสลัวจากคริสตัลที่เรืองแสงตามผนังถ้ำทำให้มองเห็นทาง ข้าเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับถ้ำนี้ แม่หมอสายสมรกระซิบ มันเป็นทางลับที่จะนำไปสู่วังแต่มีเพียงผู้มีพลังวิเศษเท่านั้นที่จะผ่านด่านทดสอบในถ้ำไปได้ แต่พลังของท่านยังไม่พอที่จะต่อกรกับยักษ์พวกนั้นหมอหลวงโกมลพูดอย่างกังวล ใช่แม่หมอสายสมรยอมรับ แต่ในถ้ำนี้มีตำนานเล่าว่ามีดวงแก้ววิเศษที่จะเพิ่มพลังให้ผู้ครอบครองหากเราหาดวงแก้วนั้นพบเราอาจมีโอกาสช่วยพระราชาได้ เสียงคำรามของยักษ์ดังใกล้เข้ามาทั้งสองจึงรีบเดินลึกเข้าไปในถ้ำโดยไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไร แต่พวกเขารู้ดีว่านี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่จะช่วยพระราชาและอาณาจักรได้ ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินลึกเข้าไปในถ้ำจู่ๆก็มีเสียงดังมาจากด้านหน้าท่านกำลังตามหาสิ่งนี้ใช่ไหมเสียงทุ้มนุ่มดังขึ้นพร้อมกับแสงสว่างวาบจากดวงแก้วกลมใสขนาดเท่ากำปั้น ชายหนุ่มในชุดสีขาวก้าวออกมาจากเงามืดใบหน้าคมคายของเขาเปล่งประกายอ่อนๆภายใต้แสงคริสตัล ข้าคือองครักษ์พิทักษ์ดวงแก้ว นามว่าอัศวิน ชายหนุ่มแนะนำตัว ข้ารู้ว่าท่านมาที่นี่เพื่อช่วยพระราชา ท่านจะช่วยพวกเราได้หรือ แม่หมอสายสมรถามอย่างมีความหวัง ข้าเฝ้ารอผู้ที่กล้าหาญพอจะเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยผู้อื่นมานานแล้วอัศวินกล่าว ดวงแก้วนี้ จะเลือกผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้น และพวกท่านได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว อัศวินยื่นดวงแก้วให้แม่หมอสายสมร ทันทีที่นางสัมผัสมัน แสงสีทองก็พุ่งออกมาห่อหุ้มร่างของนางพลังมหาศาลไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายรีบไปกันเถอะอัศวินกล่าว ข้าจะไปช่วยท่าน ทั้งสามรีบเดินทางผ่านอุโมงค์ลับไปยังวัง มาถึงพอดีกับที่พิธีอภิเษกกำลังจะเริ่มขึ้น นวลนภายืนข้างพระราชาในชุดอภิเษกสีทอง โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังจะมีอะไรเกิดขึ้น หยุดพิธีเดี๋ยวนี้ แม่หมอสายสมรตะโกนพร้อมชูดวงแก้วขึ้น แสงสว่างจ้าพุ่งออกไปเป็นลำแสงหลายสาย ทำลายมนต์ดำที่ซ่อนตัวตนที่แท้จริงของนวลนภา ร่างงดงามของนวลนภาค่อยๆเปลี่ยนกลับเป็นยักษ์ตนใหญ่ ทำให้ทุกคนในงานตกใจ วิ่งหนีกันชุลมุน เจ้า รัตติการคำรามข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมด นางพุ่งเข้าหาแม่หมอสายสมรแต่อัศวินก็กระโดดเข้ามาขวาง เจ้าไม่มีทางชนะพลังแห่งความดีได้อัศวินกล่าวพร้อมกับดึงดาบวิเศษออกมา การต่อสู้เกิดขึ้นอย่างดุเดือดอัศวินและแม่หมอสายสมรร่วมมือกันต่อกรกับรัตติการ ในขณะที่หมอหลวงโกมลรีบวิ่งไปช่วยพระราชาที่กำลังอ่อนแรงจากมนต์เสน่ห์ ในที่สุดพลังจากดวงแก้วก็ทำลายร่างของรัตติการจนกลายเป็นผงธุลีสมุนยักษ์ทั้งหมดก็พลอยสลายไปด้วย มนต์เสน่ห์ที่ครอบงำพระราชาสลายไป พระองค์ทรงฟื้นคืนสติและแข็งแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเราพระราชาตรัส โดยเฉพาะท่านอัศวินผู้กล้าหาญ เราเห็นแล้ว ว่าท่านมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะปกครองอาณาจักรนี้พระราชาทรงประกาศสละราชสมบัติให้อัศวิน โดยทรงเห็นว่าพระองค์ชราภาพมากแล้ว และต้องการใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสงบ อัศวินได้ขึ้นครองราชย์แต่งตั้งหมอหลวงโกมลเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญ และแม่หมอสายสมรเป็นหมอหลวงประจำวัง พร้อมทั้งมอบดวงแก้ววิเศษให้เก็บรักษาไว้ในห้องคลังของวังเพื่อปกป้องอาณาจักรจากภัยอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต นับแต่นั้นมาอาณาจักรก็อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขภายใต้การปกครองของกษัตริย์องค์ใหม่ผู้ทรงทศพิธราชธรรมและมีผู้คอยช่วยเหลือที่ซื่อสัตย์อยู่เคียงข้าง